สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มาวิเคราะห์ในเรื่องของแท็กติกเนาะอันนี้ก็ต้องย้อนไปตอนที่ทีมชาติไทยเราเจอกับทางด้านอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับมีท่านผู้ชมก็คอมเมนต์พูดถึงในประเด็นนี้เหมือนกันว่าที่เราเสียประตูที่2มันเกิดจากการที่แบบว่าเราเข้าถึงบอลช้าเนาะนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็ได้คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ที่ผมวิเคราะห์แท็กติกเนาะก็บอกว่าจำภาพในตอนที่กองหลังของเราอ่ะพรรษาเข้าบอลช้าอะไรตอนนั้นอ่ะที่ เข้าบอลช้าทำให้เราแบบว่าปล่อยให้เขาเล่นง่ายเนาะนั่นแหละก็เลยทำให้แบบว่าเราเสียประตูนั้นไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่า เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ก็เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงเนาะปรับปรุงใหม่ไม่ได้ว่าไปโทษอะไรใครนะก็หมายถึงว่า เกมรับเกมรุกก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันในเรื่องของการฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมแหละมันคนใดคนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้สำเร็จเนาะหรือว่า ผิดพลาดก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันหรือว่าสำเร็จก็สำเร็จร่วมกันนั่นเองนะครับอันนี้เอาข้อผิดพลาดตรงเนี้ยมาวิเคราะห์เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงให้มันอุดรอยช่องโหว่ของเรานั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ ก็จังหวะนี้ก็ <coughs> เป็นจังหวะที่อุซเบย์เขาก็เซตบอลนะครับก็อย่างที่ผมบอกอะบอลเอเชียแม่งบอลจังหวะเดียว one touch two touch อะไรเงี้ยคือเล่นบอลจังหวะเดียวเห็นไหมครับ เขาเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับ transition เร็วมากบอลพาสบอลเร็วมากนั่นเองนะครับ <coughs> อ่ะจังหวะนี้ที่เราเสียประตูนะครับก็เป็นจังหวะที่ทางด้านของอุซเบย์ก็พลิก ก็คือมีจังหวะจับบอลที่จริงเขาหันหลัง ให้กับประตูเรานะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ถ้าดูระยะห่างถ้าสังเกตดีๆนะอันนี้น่าจะเป็นตำแหน่งของพรรษาเนาะที่ประกบอยู่แล้วก็ ถ้าดูตามลูกศรสีเหลืองอะก็จะดูว่า ประกบห่างไปหน่อย เราไม่ค่อยติดตัวต้องกายแนบกายเลยนะแบบว่าจี้อะจี้กดดันอะต้องยิ่งในระยะที่แบบว่าหวังผลอะเราต้องแบบว่าเข้าไปจี้กดดันให้ได้เร็วที่สุด จังหวะเนี้ยถ้าดูสังเกตดีๆนะครับฟึบปึ๊บแตะบอลได้ฟึ่งอ่ะ พรรษาต้องวิ่งเข้าจี้ละเข้าจี้เพื่อแม่เขาพลิกได้ง่าย ถ้าเขาพลิกไม่ได้อะ เดี๋ยวเขาก็ต้องส่งคืนหลังแต่จังหวะเนี้ยกลายเป็นว่าเราประกบห่างอ่ะไปยืนระยะที่เขาสามารถพลิกบอลได้มีเวลาคิดมีเวลาที่จะม้วนกลับมามีเวลาที่จะเลี้ยวรถกลับเลี้ยวกลับมาได้ เลี้ยวกลับหันหน้าเข้าหาประตูได้สำเร็จถ้าโดยภาพรวมอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้ พรรษาจะต้องแบบว่าเข้าจี้เข้า tackle เพราะว่าอยู่อย่างน้อยที่สุดมันอยู่ในนอกกรอบเขตโทษอ่ะ ถ้าฟาวล์มากสุดก็คือฟรีคิกก็ไปวัดจังหวะฟรีคิกกันไปอีกรอบนึงเนี่ยเราต้องเข้าจี้ลูกศรสีแดงที่ผมเห็นนะอันนี้ก็เป็นจังหวะที่เขามีเวลาในการม้วนกลับมาหันหน้าเข้าหาประตูมีวิถีการยิงหันหน้าเข้าหาประตูได้ มาดูในส่วนของที่ผมทำไอ อักษรยุ่ยเยะเนี่ยนะครับมาดูอักษรสีแดงก่อนอย่าง อย่างลูกศรสีเหลืองเนี่ย ก็คือว่าถ้าเป็นระยะเรียกว่าระยะวิกฤตอะหรือว่าระยะอันตรายแล้วอะ มันต้องช่วยกันบีบละinterception การช่วยกันตัดบอลวิ่งเข้าหาอย่างเดียวเลยวิ่งเข้าหาบล็อกทางบอลอะไรอย่างเงี้ยอย่างเอเลียสใช่ไหมครับเอเลียสก็ต้องอ่านทางบอลแบบว่า วิ่งเข้ามาที่แบบว่า support blocking อ่ะแบบว่านอน slide block อะไรก็ว่าไปซึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อผมก็ได้นะว่า slide blocking เนี่ยท่านผู้ชมไปดูในบอลเจลีกนะโอ้โหเห็นบ่อยมากเลย เวลาทางนั้นคู่แข่งจะง้างยิงมาโอ้โหเขานอนขวางเลยนะนอนขวางสไลด์นอนขวางซ้อน2ซ้อน3อ่ะ ซ้อน2 3ส่วนใหญ่จะติดบล็อกกว่าจะถึงผู้รักษาประตูไม่ง่ายเลยนะการเล่น เราเห็นหลายๆครั้งอะที่เราเจอกับทีมญี่ปุ่นอะเวลาเราจะสับไกยิงนะโอ้โหมันบล็อกมาหมดถ้าตรงกรอบนะมันจะบล็อกติดไม่หมดเลยไปดูบอลญี่ปุ่นก็ได้บอลเจลีกเนี่ยเห็นบ่อยมาก เขาจะสไลด์บล็อกทางบอลไม่หมดเลยบล็อกทางบอลในการแบบว่าไม่สามารถที่ยิงไปตรงกรอบง่ายกว่าจะผ่านไปถึง ผู้รักษาประตูจะได้เซฟนะผ่านกองหลังอะยากมาก นะแต่เนี่ยเราผ่านง่ายไปหน่อยนะครับเราให้เขามีเวลาคิดแล้วก็ม้วน ตัว blocking ไม่มีด้วยตัว blocking นอนขวางสไลด์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่า ตุ้มเดียวหายเลยลูกเนี้ยนะครับตุ้มเดียวหายเลยเนี่ยปุ้งเข้าไปเลย เนี่ย ถ้าย้อนกลับไปดูนะท่านผู้ชม จังหวะที่อันนี้ผมกอเร็วนะ ปุ๊บเนี่ยเขาเล่นบอลจังหวะเดียวเห็นไหมครับสวยงามเล่นบอลจังหวะเดียวปึ้งปึ้ง บอลมัน move เร็วมาก มันจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอ่ะเพราะว่าเขาส่งบอล1จังหวะเอง1จังหวะ2จังหวะเอง อันนี้จังหวะมีเวลาอันนี้ผมทำนาฬิกาไว้นะมีเวลาม้วน เราต้องบีบเข้าให้เร็วที่สุดเดี๋ยวผมจะมีตัวเปรียบเทียบให้ว่าเอ้ยเล่นแบบไหนแบบว่าวิ่งเข้า tackle อ่ะเขาเล่นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะซึ่งไม่ใช่เป็นเฉพาะ กองหลังเราชุดนี้นะหลายๆชุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยเราจะ ไม่ค่อย tackle เข้าบอลเร็วอ่ะ ให้เขาแบบว่าเขาเรียกว่าการ tackle ก็คือการทำลายจังหวะการโจมตีโดยเฉพาะ ในระยะวิกฤตอ่ะหรือระยะที่โจมตีอ่ะ ต้องทำลายจังหวะไม่ให้เขาเล่นง่ายไม่ให้เขาสามารถสับไกลได้ง่าย แต่วันนี้เราปล่อยให้เขาเล่นมีเวลาคิดมีเวลาเล่น มากไปหน่อย จังหวะเนี้ยเนี่ยม้วนหนึ่งจังหวะแล้วก็สับไกลยิงเลย เขาแทบจะไม่ต้องแบบว่าเงยหน้าขึ้นนะเขารู้ระยะเลยว่าบริเวณหัวกะโหลกเนี่ยเขาจะวัดระยะเลยว่าก้มหน้าก้มตาแม่งมันเพราะประตูมันใหญ่ไงมันก็สามารถยิงอ่านเกมไปแล้ว เอามาดูมุมนี้ ทิ้งปึ้งเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหม ว่าเขาจับบอลหนึ่งจังหวะปึ้งเขามีเวลาจับบอลหนึ่งจังหวะสองจังหวะ เขามีเวลาจับบอลหนึ่งจังหวะสองจังหวะ มีเวลาได้ม้วนมีเวลาได้ม้วนมาด้วย นะครับมีระยะประชิดระยะไม่เขาเรียกว่า อยู่ในระยะห่างเกินไป ในการที่จะให้เขาได้ง้างยิงนะครับมันต้องประชิดกว่านี้ จังหวะนี้ปึ้งยิงเข้าไปสวบ ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยยิงทะแยงด้วยลูกนี้ น่าเสียดายครับลูกนี้ครับแม่นด้วยไอ้นี่อ่ะผมมีข้อเปรียบเทียบนะถ้าผู้ชมอาจจะมองว่าเอ้ยแม่งมึงเป็นโค้ชหรือไงวะมึง พูดเหมือนง่ายนะ ถ้ามาดูเกมระดับสูสีอ่ะดูเกาหลีใต้เจอกับจอร์แดนนี่แหละ case study ดีสุด ดูนะระยะพอๆกันเลยระยะแถว2ระยะหัวกะโหลก ท่านผู้ชมดูนะเปรียบเทียบกับของไทยเรานะเมื่อกี้นะที่ผมให้ดูนะดูแนวรับของจอร์แดนนะครับ ปึ้งมานี่ซอนฮึงมินนะครับซอนฮึงมิน ผมดูทำกราฟิกให้ปึ้งเห็นไหมครับ tracking and tackle เขาวิ่งเข้าหาบอลเลย กองหลังตัวแนวรับของจอร์แดนเขาวิ่งเข้าหาเลยเขาวิ่งเข้า tackle ทันทีเลย พอจับบอลพอซอนมินจับบอลหนึ่งจังหวะใช่ไหมครับ ปึ้ง นี่วิ่งไล่เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับวิ่งเข้าหาเพื่อ ปิดมุมในการยิงของซอนฮึงมินจังหวะเนี้ย ถ้า นักเตะจอร์แดนไม่วิ่งเข้าหาไม่ปิดมุมในการยิงจังหวะเนี้ยยิงไปแล้วยิงเหมือนลูกที่อุซเบย์ยิงเราเลย แต่จังหวะเนี้ย โดนทำลายจังหวะจากแนวรับของจอร์แดนเขาเข้าหาแล้ว interception ปัก interception ทำลายจังหวะในการยิงสุดท้ายแล้วง้างยิงไม่ทัน ทำไงครับต้องส่งออกข้างให้ลีคังอินปึ้ง มันเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับเกมรับนี่ต้องสมาธิดีมากเป็นเกมบุกต่อเนื่อง ปึ้งดู พอ <coughs> แนวรับ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยวิ่งส่งมาปึ้งแถว2ปึ้ง ปึ้งแถว2มานะครับ เอานะครับ tracking and tackle นะวิ่งเข้าหาทำลายจังหวะปึ้งเสร็จปุ๊บ มันมีทำให้มีเวลาในการจัดกระบวนในการตั้งโซนรับ ตั้งโซนรับได้ทันปึ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เป็นเขาเรียกว่า defense zone แบบว่า small group ขยับเข้ามาด้วยนะ ไม่ได้นั่งไม่ได้ยืนรอเขาโจมตีเข้าหานะครับเขาจะพยายามบีบเข้าหาด้วย บีบเข้าหาจี้จี้จี้ให้ออกบอลให้ออกบอลหรือให้ action อะไรสักอย่าง เพื่อที่การยิ่งถ้าคู่แข่งอะพยายามออกบอลโอกาสที่จะเสียบอลนะมีสูงในการที่โดนตัดโดนอะไรอย่างเงี้ย จังหวะนี้พุ่มบีบปุ้มแต่จังหวะนี้อย่างที่ผมบอกครับพอ กลยุทธ์ของเกาหลีอะเวลา หลายๆทีมเป็นมาตรฐานเลยแบบว่าถ้าเจอแบบว่าตั้งรับแน่นๆอย่างเงี้ยเขาจะเล่นจังหวะ one-two เพื่อเนี่ยทะลุทะลวงเข้าไป ผมเคยวิเคราะห์จังหวะโจมตีของเกาหลีไว้ละนะครับพอจังหวะนี้แหละปึ้งจังหวะ one-two ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ดูตัว interception นะครับ ตัวที่ บอลจะไปหาซอนฮึงมินอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับตัวที่ใกล้บอลที่สุดตัวนักเตะแนวรับที่ใกล้บอลนี่เขาจะวิ่งเข้าหาเลยวิ่งเข้าหา interception เพื่อที่จะตัดบอลเพื่อจะบีบให้ตัดบอลให้ได้ ท่านผู้ชมดูตัวนี้นะตัวแบ็กซ้ายนะตัวซ้ายสุดของทางด้านจอร์แดนนะครับ เขาสแกนไว้ละไอเนี้ยแม่งมันขยับมันมีการขยับมีการสแกนไว้ละ tracking and stalker ผมเรียกว่า stalker นะแบบว่าติดตามเลย มันจะ เขาเรียกว่าสแกนตัวที่ไม่มีบอลด้วยเวลาปล่อยบอลออกไปแล้วใช่ไหมครับ ปึ้งเห็นไหมครับ one two ปึ้งเขาอ่านไว้แล้วเห็นไหม ผมทำลูกศรสีแดงไว้นะเขาอ่านทางวิ่งไว้แล้ว ปึ้ง ทำลายจังหวะได้ทันปึ้งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า วิธีการแนวรับของจอร์แดนเขาวิ่งเข้าหาสแกนด้วยสแกนตัววิ่งด้วยตัวที่ไม่มีบอลด้วย มาดูอีกจังหวะหนึ่ง อันนี้ก็เป็นจังหวะ ในการ cross มาในริมเส้นเนี่ยมันเป็นจังหวะถนัดของไอ้เกาหลีเลยนะครับเห็นไหมครับว่า เขาจะตามเห็นไหมครับดูนักเตะจอร์แดนนะครับเขาจะวิ่งเข้าไล่จี้ตลอดไล่จี้ไม่ให้แบบว่าได้เล่นง่ายๆใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการล็อกแรกไป แต่เขาจะไล่จี้คือเขากัดไม่ปล่อยแนวรับของจอร์แดนอ่ะจะไม่ปล่อยcross มาได้ปึ้งใช่ไหมครับ ล้นสมงสกัดมาได้จังหวะนี้นะครับปึ้งเห็นไหมครับท่านผู้ชม คือเราไม่ถ้าเป็น แนวรับของไทยเราโดยส่วนใหญ่นะจะเหม่อดูบอลเงยดูอะไรเงี้ยเงยดูแต่ไม่วิ่งเข้าหา ดูจังหวะของจอร์แดนนะวิ่งเข้าหาเพื่อกดดันให้ทางด้าน แนวรุกของ เกาหลีใต้อ่ะเสียสมาธิแบบว่ากดดันให้เขายิงพลาดจังหวะเนี้ยถึงแม้จะยิงถ้าสมมุติว่าลูกนี้ยิงตรงกรอบใช่ไหมครับกดดันเข้ามาอาจจะติดหลังแนวรับที่ตัว blocking ของทางด้านของจอร์แดนนะวิ่งเข้าหาก็ได้นะครับมีโอกาสสูงเพราะว่ามันวิ่งเข้าหามันจะปิดมุมยิงทันที ปิดมุมยิงทันทีถ้าเรายืนเหม่อดูเขายืนค้ำไขว่ห้างทำหำแข็ง อาซ่ายืนดูเขายิงอย่างนี้นะมีโอกาสที่เข้าสูงมากเลยถ้าวิ่งเข้าหามันจะเป็นการปิดมุมในตัวไง สังเกตว่าแนวรับของจอร์แดนจะวิ่งเข้าหาบอลตลอดเข้าหาตำแหน่งของบอลตลอด มาอีกหนึ่งจังหวะนะครับไอ้นี่ overlap วิ่งมา tracking เห็นไหมครับเขาจะวิ่งตามตัวที่ตอนแรกก็ไม่มีบอลอ่ะเขาจะวิ่งตาม tracking ตลอดวิ่งบีบวิ่งเนี่ยอย่างซอนฮึงมินเนี้ยโดนบีบ2ตลอดเลย ทั้งเกมเลยท่านผู้ชมไปไล่ดู full match ของจอร์แดนแน่โดนบีบ อย่างเงี้ย โดนบีบ1บีบ2ตลอดเลยอย่างเขาไม่ปล่อยให้เล่น1ต่อ1เห็นไหมครับโดนต้อนปุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหม ถ้าผู้ชมถ้าสังเกตดีๆนะ ดูนักเตะจอร์แดนเบอร์22นะเขาบอกส่งสัญญาณให้เพื่อนเลยเฮ้ยดูตัวที่ไม่มีบอลด้วยคุมโซนตรงแนวรับ แนวรับ ตัวที่ไม่มีบอลด้วย นะปึ้งอ่ะตัวนี้ก็ไล่จี้ต่อเห็นไหมครับ tracking ต่อบีบเข้าหา จังหวะนี้ ก็เป็นจังหวะที่เล่น one two อ่ะเนี่ยต้องไล่ต้องมีสมาธิในเกมตลอดเวลานะในการวิ่ง move ตามตัวที่ไม่มีบอล จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะ มีจังหวะพลาดไม่กี่จังหวะที่ทำให้ แนวรับจอร์แดนหลุดไปได้แต่มีตัวซ้อนตลอด มาดูจังหวะต่อเนื่องนะท่านผู้ชมครับ ปึ้ง one two จังหวะนี้หลุดนะดูระยะนะ เหมือนจะหลุดมายิงนะท่านผู้ชม ปึ้งท่านผู้ชมดูครับ แนวรับของจอร์แดนโอ้โห มันวิ่งเข้ามาเร็วมาก วิ่งเข้ามาเร็วมากปึ้งเห็นไหมครับโอ้โหเนี่ยดูระยะ ดูระยะในการเนี่ยจังหวะนี้หลุดอะสวยงามมาก แต่ทางด้านของแนวรับของจอร์แดนอะทำการบ้านมาดีก็คือว่า aggressive ทันทีในการวิ่งเขาเรียก alert aggressive interception ในการวิ่งเข้ามาหาทันทีจังหวะนี้จับบอล ที่จริงระยะอย่างเงี้ยโอ้โหเหมือนจะยิงได้นะแต่ จังหวะเนี้ย เป็นนักเตะจอร์แดนอะเข้าถึงบอลพอดีกับทางด้านของตัววันทูของเกาหลีทันทีเลยเนี่ยปึ้งแตะเนี่ยมีจังหวะแตะห่างไปนิดเดียวนะแตะห่างไปนิดเดียวนะเสียจังหวะเลยโดนทำลายจังหวะ ปึ้งเนี่ย เข้าหาบอลเห็นไหมครับ ทางด้านของ นักเตะจอร์แดนอ่ะวิ่งเข้ามาล้วงวิ่งเข้ามาแทรกวิ่งเข้ามาหาบอลตลอดเพื่อที่อย่างน้อยที่สุดทำลายจังหวะเกมบุกของเกาหลี เห็นไหมครับว่าวิธีการเล่นของเรากับของจอร์แดนแตกต่างกัน ในขณะที่นักเตะจอร์แดนแนวรับของจอร์แดนเขาวิ่งเข้าหาบอลตลอด วิ่งเข้าหาบอลตลอดนะครับวิ่งเข้าหาทำลายจังหวะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นจังหวะเนี้ยถ้าไทยเรายืนห่างใช่ไหมครับจังหวะเนี้ยเสี้ยวนาทีนะครับยืนห่างซอนนึงมินอะจะง้างยิงอยู่แล้วเห็นไหมครับ ทำลายจังหวะได้ทัน จนสุดท้ายแม่งกูยิงไม่ทันละแม่งกูต้องจ่ายออกมาด้านข้างก่อนเห็นไหมครับเขาจะบีบ โลมาตามโมเมนตัมของฟุตบอล นะ ย้อนไปดูระยะห่างเราก็ได้ อันไหนวะ เนี่ย ของเรามีเวลาปึ้งจับบอลหนึ่งจังหวะ ไหนเดี๋ยวปึ๊บอ่ะ ปึ้งจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็โดนยิงเลย เรามีเวลาให้เขาคิดนานเกินไปในการเข้าเนี่ย เราเหมือนเนี่ยถ้าดูจากภาพตรงเนี้ยเราไม่ค่อยขยับบีบเข้าหาบอลเลยนะนักเตะทางล้อมที่ล้อมทางหน้าของทางด้านนักเตะอุซเบย์เนี่ยที่ครองบอลอยู่บริเวณหัวกะโหลกอ่ะ เรามีให้เขามีเวลาคิดมากไปจังหวะเนี้ยตอนผมนั่งดูสดอ่ะผมว่าแม่งโดนแน่เลย เพราะว่าเขาจับได้หนึ่งจังหวะแล้วเขาแตะอีกหนึ่งจังหวะเพื่อพลิกม้วนกลับมาแล้วก็โดนจริงๆด้วยก็คือเราเข้าบอลช้าไป มัน ตรงเนี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบในแนวรับของเนี่ย แนวรับของทางด้านจอร์แดนไงเนี่ย ปึ้งหนึ่งจังหวะสองจังหวะแล้วก็ยิง นั่นแหละครับท่านผู้ชม จังหวะผมมีให้เปรียบเทียบนะ จะได้เห็นภาพชัดว่าเฮ้ย แนวรับ ที่เราควรจะป้องกันให้ละเอียดกว่านี้ในเรื่องของการเข้าหาบอลนั่นแหละเข้าหาบอลแล้วมีตัวซ้อนมีตัวอ่านทางบอลด้วย มีตัวอ่านทางบอลด้วยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนัดที่เกาหลีใต้เจอกับทางด้านจอร์แดนทำไมถึงเจาะยาก เจาะยากนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้เราเอามาแบบว่าอุดรอยโหว่รอยรั่วของเราเนาะในแบบว่าปรับปรุงในส่วนที่แบบว่ามันขาดหายไปเนาะประมาณนี้เนาะอ่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างฟุตบอลเล่นเป็นทีมเนาะต้องช่วยกันเล่นช่วยกันไล่อย่างที่วลีนี้มันจริงนะช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ช่วยกันเพรสเนี่ย โอเคครับประมาณนี้นะ